หลักสูตรใหม่จาก BBA KU เกษตรศาสตร์เรียน 4 ปีได้ตรีควบโทและได้ไปเรียนที่อังกฤษ 1 ปีด้วย
โอ้เกษตรเขามี BBA ด้วยเหรอ เดี๋ยวก่อน
เอาพี่มีนตกยุคมากเลยเกษตรเขามี BBA มาหลายปีแล้ว แต่ว่าอันเนี้ยเป็นหลักสูตรใหม่ที่แบบว่าเรียนที่เกษตร
อืม
3 ปีและอีก
อืม
1 ปีไปเรียนต่อปโทที่ซัสเซ็กอังกฤษ ก็คือ 4 ปีคนอื่นเขาจบแค่ปตรีใช่ไหมอันนี้ได้ตรีควบโทแล้วก็ได้ดีกรีต่างประเทศด้วยเลย
เออ ว้าว
สนใจปะ
แล้วปอโทนี่เขาบังคับไหมว่าต้องเรียนสาขาอะไร
เออ จริง ๆ อ่ะเขามีให้เลือกเยอะมากเลย อันนี้เขายกตัวอย่างมาให้เนาะน้องจะเลือก
อืม
accounting banking finance innovation HR sustainability หรือ entrepreneurship ก็ได้
อุ้ยน่าสนใจอยากเรียน
กว้างกว้างก็คือแบบ
entrepreneurship
ก็สมัคร BBAKU ก่อน อันดับแรกเรียน 3 ปีที่ BBA ก่อน
เออมีสิทธิพิเศษอะไรอีกไหมรู้สึกมันฟังดูดีเหลือเกิน
ใช่ไหมแค่นี้ยังไม่พอนะคะ ในโบรชัวร์เขาบอกว่าน้องจะได้ลดทุนค่าเล่าเรียนที่อังกฤษ 3,000 ปอนด์
แล้วค่าเทอมที่ต้องจ่ายจริงๆคือเท่าไหร่อยากรู้มาก
ไม่รู้ แต่ว่าคิดว่า
<laughs> แอบไปถามมาเออ
1 ปีประมาณ 800,000 บาทที่อังกฤษเนาะอันนี้
ประมาณ 800,000 แต่อาจจะยังไม่ได้รวมค่ากินอยู่นะคะ
กินอยู่ใช่ อันนี้ถ้าน้องกินมากอยู่หรูก็จะแพงกว่านั้น
<laughs>
อันนี้ก็แล้วแต่คนไปคิดเอาเองเออ
อืม โอเคโอเคเราใช้คะแนนอะไรอ่ะ
อ่ะถ้าอยากเข้า BBA KU เขาใช้แค่ IELTS อย่างเดียวจริงๆแล้วปีนี้อัพเกณฑ์นะคะ
อืม
IELTS ต้อง 6.0 up
ปีที่แล้วมันอาจจะ 5.5 ยังได้อยู่แต่ตอนนี้เขาไม่ได้แล้ว
5.5 ใช่ ไม่ได้แล้ว เพราะว่าคนอยากเข้าเยอะขึ้นแล้วเขาก็ดูแล้วว่าแบบส่วนมากก็ 6.0 up ทั้งนั้น
อืม
คะแนน SAT ไม่ได้ require แต่ว่าถ้ามีแบบสัก1,200 up ก็จะได้เปรียบและมีโอกาสได้ทุนด้วย
เขาบอกว่า อ่า
มีหลายต่ออ่ะอันนี้ขอสรุปคะแนนให้คร่าวๆก่อนละกันเพราะว่าจริงๆ
อืม เออ
เกณฑ์ละเอียดขอไปพูดอีกคลิปหนึ่งเนาะ เพราะว่ามันมีทั้ง
อืม
GPAX Portfolio สัมภาษณ์อะไรอย่างนี้
อืมใครที่สนใจนะคะที่จะเรียนเป็น BBA แบบไม่ได้เข้ายากมากขนาดนั้นแถมยังได้ตรีและโทและได้ไปเมืองนอกด้วยดูคุ้มแห่งคุ้ม
เออ เออมันหลายต่อ แล้วก็ไม่แพงมากด้วย
และถ้าใครคะแนนสูงมากๆก็จะมีสิทธิ์ได้ทุนอีก
เออ แล้วแอบบอกเดี๋ยวไปสรุปอีกคลิปนึง
อืม
แต่แอบบอกไว้ก่อนว่าทุนของ
อืม
BBAKU อ่ะมีให้เยอะมากเออน้องชิงไปชิงมา
เยอะมากอืม
น้องอาจจะเรียนฟรีแถมได้เงินกลับบ้านเป็นไปได้นะคะ
เออ <laughs> ถ้าใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวลองไปดูเกณฑ์ละเอียดในคลิปหน้ากัน
อืม